เรื่องสวหน่อยแล้วกัน วันนี้มีความเคลื่อนไหวพี่ถึก นายกเขาให้สัมภาษณ์แล้ว นะฮะว่าครม.เห็นชอบตามที่กกต.เสนอมา เสนอร่างพระราชกฤษฎีกาให้มีการเลือกสมาชิกวุฒิสภาหรือสวแล้วก็จะทำร่างแผนเลือกสวโดยจะประกาศก็คือว่าเดี๋ยวจะรับสมัคร 13 พฤษภา ประกาศวันเลือกสวระดับอำเภอ 9 มิถุนาเลือกสวจังหวัด 16 มิถุนาเลือกสวประเทศ 26 มิถุนาและกำหนดผลเลือกตั้งกำหนดประกาศผลเลือกตั้งก็คือจะทราบผลเนี่ย 2 กรกฎาคม
สวชุดนี้ก็จะอยู่2
แล้ว
เดือน ท่านโดยประมาณ
ก็จะมีเวลาอีกถ้าไม่มีอะไรพิสดารเกิดขึ้น ก็จะมีเวลาอีกประมาณ
2 เดือน
2 เดือนเพราะเขาจะหมดวาระก็คือ หลัง 10 พฤษภาเป็นต้นไปนะครับก็เข้าใจว่าเดี๋ยวจะมีการประกาศ พระราชกฤษฎีกาเนี่ยนะฮะมีผลบังคับใช้เนี่ย 11 พฤษภา
รู้สึกคนจะไม่ตื่นเต้นกับการที่ เลือกตั้งสวใหม่เท่ากับการที่สวเก่านี้จะพ้นไป
พี่รู้ไหมเขาแซวกันว่าอะไร ใช่ <laughs> ใช่
มีแต่คนนับวันถอยหลัง
ใช่บอกเมื่อไหร่จะไปสักที
เมื่อไหร่จะพ้น <laughs>
เมื่อไหร่จะไปสักที นั่นนะสิ แต่ว่าไอ้ภายใต้ ตรงนี้คนก็กังวลกันเยอะไอ้ตัวเลือกผมไม่ใช่คำว่าเลือกตั้งดีกว่าผมว่ามันไม่ใช่เลือกตั้งมันคือการคัดเลือกสว มันใช่คำว่าเลือกตั้งไม่ได้เพราะเราไปใช้ไม่ได้นะเราไปใช้สิทธิ์ไม่ได้
คือระบ บเสียตังค์ 2,500 อายุ 40 ขึ้นไปแล้วถึงจะมีสิทธิ์เข้าไปเลือก
เพื่อเข้าไปเลือกกันเองเนี่ย เนี่ย
ถึงจะมีสิทธิ์เลือกตั้ง
แล้วไอ้การเลือกตั้งเนี่ยนะ ไปสังเกตการก็ไม่ได้นะเข้าไปตอนเขาเลือกก็ไม่ได้นะไม่เห็นนะ
อะไรก็ไม่ได้
ไม่ได้ทั้งอย่างทำข่าวก็ไม่ได้นะวันนั้นพูดชื่อต้องพูดให้ครบนะ
คือ
คนที่ผ่านการคัดเลือกคือมันยุบยับไปหมดเลยอ่ะ
สมมติเนี่ย สมมติว่า มติชนพาดหัวข่าว คนดังคนนั้นคนนี้
ไม่ได้นะ
ผ่านการคัดเลือกสวระดับอำเภอ
ระดับอำเภอไม่ได้นะ
ตาย
ไม่ได้นะ
ผิดเลย
ผิดเลย ถ้าประกาศต้องประกาศให้หมด
ไม่ชนลงได้อย่างเดียวว่า รายชื่อผู้ผ่านการคัดเลือกสวระดับอำเภอมีดังนี้
ออกแล้ว ใช่ถูก
<laughs>
คือมันเหมือนอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมๆอ่ะทำกันเอง
จังหวัดกรุงเทพมหานคร
พากันเองนั่นอยู่ประมาณนั้น
อะไร 1 2 3 4 5
แต่ ประเด็นที่พี่ถึกพูดมาเมื่อกี้ว่าเท่ากับว่าสวชุดปัจจุบันจะมี อำนาจนะครับทั้งอำนาจเต็มและอำนาจรักษาการไปจนถึงอย่างน้อยถ้าตามกรอบไทม์ไลน์คือ2 กรกฎาคมใช่ไหม
ใช่แต่ว่าอำนาจเรื่องนายกนั้นมันหมดทันทีแต่อำนาจเรื่ององค์กรอิสระอะไรเขายังอยู่
ถูก แต่ความน่าเป็นห่วงอยู่ตรงนี้
อำนาจกฎหมาย
มันอยู่ตรงนี้ล่าสุดสวดิเรกฤทธิ์เจนครองธรรมสวชุดปัจจุบันเนี่ยนะเขาโพสต์ Facebook บอกว่าเอ้ยการเลือกสวเนี่ยมันไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญนะ แกบอกว่ารัฐธรรมนูญมาตรา107กำหนดชัดเจนให้คนที่อยากเป็นสมาชิกวุฒิสภาต้องยื่นใบสมัครเพื่อเข้าสู่การคัดเลือกกันเอง โดยต้องมีการเลือกตนเองและเลือกผู้สมัครคนอื่นตามขั้นตอน แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นปัจจุบันมันอาจมีปัญหาการปฏิบัติที่ไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญและจะทำให้การเลือกสวไม่อิสระ มี2กรณี1มีพรรคหรือกลุ่มการเมืองชี้นำเชิญชวนให้ประชาชนทั่วไปที่ไม่อยากเป็นสวให้ไปสมัครเพื่อเลือกคนอื่นตามที่เหตุผลชี้นำไว้ 2. พรปว่าด้วยการให้มาซึ่งสวเปิดช่องทางให้เกิดการปฏิบัติที่ไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญตามข้อ1ได้ ดังนั้นตามข้อ1ข้อ2จึงควรถูกนำไปฟ้องต่อศาลรัฐธรรมนูญให้วินิจฉัยและมีคำสั่งหรือพิพากษาสั่งยับยั้งการกระทำมิชอบดังกล่าวและเพิกถอนพรบในส่วนที่จัดรัฐธรรมนูญออกไปประเทศไทยจะได้มีสวที่ได้มาโดยชอบด้วยรัฐธรรมนูญนะครับ
เขาพูดให้ไม่ต้องตีความอะไรมากเลย ข้อหนึ่งที่เขาว่าเนี่ย
ก็คุณธนาธรนั่นแหละ
ไม่ใช่มันถูกต้องตามกฎหมาย เพราะเขาบอกเองว่าข้อ2อ่ะ เปิดช่องให้ทำได้
ก็เขาบอกแต่เปิดช่องให้ทำได้มันขัดรัฐธรรมนูญไง
เขาบอกว่ากฎหมายเนี่ย แล้วกฎหมายที่เลือกสวเนี่ยมันจะมาจากไหนมันก็มาจากตัวรัฐธรรมนูญ
<laughs> เอาดิเอา ใช่ไง
มันก็มาจากตัวรัฐธรรมนูญ มันจะไปขัดกันตรงไหนอ่ะ มันไม่ได้ขัดเลย
เขาบอกมันหัวกัน
มันก็คือว่า
อืม
มันไม่ได้มีปัญหาเลยก็คือว่า
อืม
ตราบใดก็ตามที่เขาไม่ได้บอกว่าพรรคการเมืองเข้าไปบงการสั่งคนนั้นให้เลือกคนนี้อะไรเนี่ย
อืม
เขาเรียกระดมให้ประชาชนบอกว่าช่วยกันเข้าไปสมัครช่วยกันสมัครให้เยอะๆ
อืม
จะได้เป็นสวที่แบบว่ามีการเปิดกว้าง ซึ่งเขาไม่ได้ทำคนเดียว
อืม
มันก็มีสถาบันอะไรสักอย่างเนี่ย
โอ้เยอะ
เต็มไปหมดที่แบบ
องค์กร จะเรียกว่า
บางแห่งนี่เปิดรับอบรมให้เสียค่าสมัคร 2,500 อีก
หลายที่ด้วย
รวมไปเสีย 5,000 อะไรเงี้ย แล้วมันทำไมคือตกลงเนี่ยการให้ความรู้เรื่องการสมัครสวมันเป็นปัญหาตรงไหน
การเชิญชวนให้สมัครสวมันมีปัญหาตรงไหน
ไอการที่แต่งตั้งลากตั้งกันมาเนี่ย
เออ
ให้คสช.อนุมัติเสนอชื่อ มีการสรรหาเสนอชื่อมีทั้งเครือญาติมีทั้งอะไรเต็มไปหมด
เออ เออ
มีทั้งพวกที่แบบว่ามีปัญหาความไม่ชอบธรรมในการปฏิบัติหน้าที่อะไรอย่างเนี้ย
มันน่าให้ก็เอง
ประวัติเสียหายประวัติ อื้อฉาว ใช่ไหม
อืม
โผล่เข้ามาเป็นได้ตั้งหลายคน
อืม
คุณดลิกฤทธิ์ไม่ลองไปดูมั่งอ่ะใครประวัติอื้อฉาวมั่ง
อืม ใช่ไหมผมก็งงว่าแล้วการเชิญชวนให้ไปสมัครมันผิดตรงไหนวะ ใช่ไหมมันแปลกตรงไหนอะ
เขาพยายามจะคว่ำ ซึ่งผมคิดว่า
นี่ไงผมเลยมีความกังวลใจเล็ก
มาเชิญ ถ้าคุณอยากคว่ำอย่างนั้นอ่ะ
ๆก็เอาใช่ไหม
มันจะ เอา
เออ
มันจะไม่เกิดการเลือกสวแล้วคุณจะอยู่กันต่อเนี่ยเชิญให้รู้กันไปเลยคือผมคิดว่าสวชุดนี้เนี่ย250เนี่ย
แล้ว อืม อืม
จะอยู่ในประเทศไม่ได้อะเผลอๆ
ประเด็นคือมันมีคนไปร้องแล้วด้วยนะวันก่อนคุณธีรยุทธ์สุวรรณเกษรไปร้องแล้วด้วยนะ
ลองไปเถอะ คือกระแสคนมัน
ให้ศาลวินิจฉัยหน่อย
ไม่ได้ตั้งความคาดหวังกับการเลือกตั้งสวแบบนี้หรอก แต่ว่าคนก็ด่าไปด้วยแต่จำเป็นต้องไปเลือกกันอะไรเงี้ยแต่ว่าคือ คล้ายๆกับว่าคุณแบบคล้ายๆกับว่า พวกคุณเองเนี่ยถ้ายิ่งทำ มันยิ่งดันทุลังมันยิ่งทำให้คุณอื้อฉาวไม่ได้บอกว่าตะกี้หลุดปากไปไม่ได้บอกว่าอยู่ในประเทศคุณจะอยู่บ้านไม่ได้ว่าจะต้องย้าย
ยิ่งทำแบบนี้ใช่ไหม อืม
คุณแบบคล้ายๆว่าคุณไหนต้องย้ายบ้านเพราะคนจะแบบ จะไปตามถามคุณว่า
อืมอยู่ตรงไหน
ตกลงเนี่ยพวกคุณอยู่ไปเพื่ออะไรสวที่ลากตั้งแต่งตั้งกันมาเนี่ยคุณอยู่ไปเพื่ออะไร
เออ อืม อืม
เนี่ยคุณจะอยู่ต่อคุณอยากอยู่ต่อขนาดนั้นเหรอ
อืม อืม
ที่ผ่านมามันเละเทะไปขนาดไหนแล้ว
อืม
เนี่ย แล้วยังไงแบบเนี่ย แต่งตั้งองค์กรอิสระแล้วมีการขอตำแหน่งกันจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยล็อบบี้กันหรือเปล่า
อืม
แล้วไปกีดกั้นคนนั้นคนนี้ใครไม่ใช่พวก ใช่ไหม
อืม ก็ลองดูใช่ไหมคือจะบอกว่าก็ลองดู
อันเนี้ย ก็ลองดู
เออ
คือผมไม่เชื่อเรื่องพวกนี้ว่า เขาจะใช้ อำนาจแบบ ลากถูกันได้ขนาดที่แบบว่า มัน คล้ายๆกับมันน่าเกลียดเกินไปมันน่าเกลียดคือเขาทำอะไรน่าเกลียดกันมาเยอะแล้วแต่ว่ามันควรที่จะแบบคล้ายๆกับว่าถ้ามันเกินจุดอะ ถ้ามันเกินจุดเนี่ยมันจะยิ่งไปไม่รอด
แต่มันก็เห็นความพยายามไง หรือในความพยายามที่มันเกิดจากความไม่สบายใจที่เห็นหนึ่ง คุณธนาธรออกไปแล้วมันอาจจะ มี power ที่ทำให้คนมาสมัครเยอะซึ่งคนมาสมัครเยอะ มันก็จะยิ่งทำให้ โอกาสในการที่จะแก้นู่นแก้นี่หรือมีสวที่มาจากฝั่งประชาชนจริงๆมันมีเยอะมากขึ้นเขาก็เลยรู้สึกกังวล
มีเยอะ
เลยต้องออกมาส่งเสียงอะไรอย่างนี้หรือเปล่า ถ้ามองผ่านมุมตรงนี้นะ
เอาแน่นอนเขากังวลอยู่แล้ว
เออ เออ
คือกระแสของคนยุคปัจจุบันมันไม่ใช่ว่าคนอายุเกิน40ขึ้นไปเนี่ยมัน งี่เง่าล้าหลังอะไรมัน
อืม
คนที่มันตื่นตัวทางการเมืองก็เยอะคนที่มันเปลี่ยนใจทางการเมืองก็เยอะใช่ป่ะ
แต่ก็มีนะ อืม อืมอืมอืมโอเคแต่ดูแล้วไม่น่ามีปัญหาอะไรแต่ผมอันนี้ผมเสียของผมส่วนตัวนะ มันจะไม่มีปัญหาปลายทาง คือกลายเป็นสมมติอาจเลือกไปใช่ไหมมันอาจจะแบบเอ้านี่มันดู
เขาจะ มันจะไปมีปัญหาในการที่จะใช้กลไกมาโจมตีว่าเฮ้ยนี่มันไม่โปร่งใสมันไม่อะไรเนี่ย
กด เออแล้วให้ค้างไว้ก่อน
ลวนให้มันลวน
เออ เออนั่นแหละ
อะไรเงี้ยให้มันค้างเขาไม่ถึงขนาดมาใช้ศาลรัฐธรรมนูญล้มกันปุ๊บปั๊บบอกว่าอันนี้ไม่ได้นะ
ผมเสียตรงนั้นแหละ อันนี้มัน
เพราะเหตุที่ธนาธรไปเดินสายชักชวนประชาชนสมัครสวเราล้มเลิกการเลือกตั้งสว แล้วให้210สวนี่อยู่ไปพังๆก่อน
เออ
โอ้โหทำแบบเนี้ย
คือพูดภาษาชาวบ้านนะมันล่อบาทาเกินไป
เขาไม่โง่ขนาดนั้นหรอก ใช่ใช่ใช่
<laughs> ถูกไหม มันล่อบาทาเกินไป
เทคนิคของเขาเนี่ยเขาจะไปสู่ว่าเนี่ยว่านะมันตุกติกนะอย่างงู้นอย่างนี้นะผิดนะอะไรเงี้ย
เออ เดี๋ยวจะมีสหบาทาจากประชาชนเยอะ มันอาจจะไปใช้วิธีตรงอื่นดีกว่าแต่ให้เห็น
วิธีการมันเป็นอย่างนั้น
ความคิดให้เห็นแนวคิดว่าเอ้ยเห็นนะเว้ยรู้นะเว้ย
เขาจะทำอย่างนี้ส่วนใหญ่ก็ทำอย่างนี้
อ่าเออ
ก็ การเมืองมันก็จะเล่นกันแบบนี้ใช่ป่ะเหมือนก่อนที่คุณจะ
เออ
ก่อนที่ปปช.จะ
อืม
ยื่นศาลยุติธรรมให้ ตัดสิทธิ์คุณช่อ
อืม อืม
เขาก็ยื่นเอาคุณปรินามาก่อน นะ คนก็ไปเฮกัน
อ๋อ อืม
ใช่
อืม
ไม่คำนึงถึงไอ้ความชอบธรรมแบบระบบกฎหมายอะไรต่างๆเนี่ยใช่ไหมฮะ
อืม ครับ อืม
แล้วก็ไปเฮกับคุณปรินาแล้วพอมาถึงคุณช่อแล้วคุณจะเถียงไง
อืม ครับ
มันก็คือมันเป็นการให้อำนาจ ที่ล้นอะ
อืม
ที่มันล้นเกินไปอะ
ครับ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube มติชนทีวีเพียงแค่สแกน QR Code ได้เลยครับ